สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอการรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มนะคะจากคนเกิด วันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ คิงไม้เท้านะคะ นักการงานนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ มีความขยันมีความกระตือรือร้นนะคะนะเรียกว่ามีความรับผิดชอบเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งาน หรือได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะทำสิ่งใหม่ๆ ธุรกิจที่ทำอยู่แล้วนะคะ มีความมั่นคงดีนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ งานเยอะนะคะ งานมากความมั่นคงนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับคำชมนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ รวมทั้งมีดวงเดินทางนะคะ อาจจะไปในสถานที่ใกล้น้ำติดน้ำนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเล หรือไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้นะคะ บางคนก็เดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ขอพรนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ มองโดยภาพรวมแล้วคนวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะ ดวงดีนะคะนะใครว่างงานตกงานอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองมีโอกาสได้พาคนรัก พาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะเสียมากกว่านะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์ สี่ หก ห้า นะคะ ศูนย์ สี่ หก ห้า นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ หกไม้เท้า คนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ อาจจะไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะ หรือไปข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะมีความกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนนะกำลังเครียดนะคะ เกี่ยวกับด้านของการงานหรือว่าการเงินนะคะนะหกไม้เท้าหกดาบนะคะ ขึ้นมาก็เรียกว่าการเวลานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขนะคะ สถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรียกว่าดวงของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นไปตามกาลเวลานะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์นะคะคนวันจันทร์นะคะระวังอารมณ์นะคะระวังคำพูดนะคะอาจจะไปทิ่มแทงจิตใจอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะสามดาบเรียกว่าความใจร้อนความหงุดหงิดนะคะนะคำพูดอาจจะพูดไม่ทันได้คิดนะคะก็ได้ด้วยนะคะรวมทั้งปัญหาสุขภาพของคนวันจันทร์นะคะให้ระวังเกี่ยวข้องกับ ภูมิแพ้นะคะแล้วก็ผื่นคันระบบทางเดินหายใจหายใจติดขัดนะคะเจ็บคอมีเสมหะพวกนี้ก็ต้องระวังนะคะ จัตริกนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ห้าถ้วยนะคะ นะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจในสิ่งที่ ผ่านมาแล้วนะคะคิดกลับไปกลับมานะคะบางคนนะคะกังวลใจเกี่ยวกับทางด้านของความรักด้วยน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองนะคะและในช่วงนี้นะคะมีห้าถ้วยมีสามดาบระวังคำพูดระวังอารมณ์ระวังการทะเลาะระวังการขัดแย้งนะคะบางคนนะคะน้อยอกน้อยใจคนรักคู่ครองคู่ครองถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าได้ด้วยนะคะ บางคู่อาจจะอยู่กันคนละที่ก็ได้นะคะความรักที่ห่างเหินกันนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะมีความ เรียกว่า น้อยๆคนรักคู่ครองนะคะเจอหน้ากันก็แทนที่จะพูดดีๆนะสำหรับบางคู่นะคะกระทบกระแทกแดกดันกันนะคะก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะบางคนเพิ่งจะอกหักมานะคะยังไม่โฟกัสใครนะคะนะยังเรียกว่ายัง ยังกลัวเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านมานะคะสำหรับใครบางคนนะคะห้าถ้วยนะคะนะกังวลใจในสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะยังไม่เปิดใจนะคะ นะจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินมากกว่าตอนช่วงนี้นะคะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะ นะบางคนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของ ปัญหาสุขภาพนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมยกย้ายอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะวันนี้ไม่โดดเด่นนะคะนะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหก สามหนึ่งห้านะคะหกสามหนึ่งห้านะคะต่อไปนะคะคนวันอังคาร อัศวินเหรียญนะคะ คนวันอังคารนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะ เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะสำหรับใครบางคนนะอยากลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกิจนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะนับบางคนก็อาจจะอยากได้รถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่หรือว่านำรถเข้ารีไฟแนนซ์นะคะก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ จะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ในขณะเดินทางเสี่ยงโชคไว้บ้างนะคะเขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภในขณะเดินทางได้ด้วยนะคะนะธุรกิจส่วนตัวจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ อาจจะมีลูกค้าใจใหญ่ใจถึงนะคะ รายใหญ่เข้ามาสั่งออเดอร์กับเราก็ได้ด้วยนะคะ นะจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะกัลยาณมิตรใหม่ๆนะการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ การทำธุรกิจใหม่ๆ ใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะนะคิงไม้เท้านะคะ หรืองานที่ทำอยู่แล้วเรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะ นะเจ้าชายเหรียญนะคะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะนะการเงินจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่เราก็ต้องรู้จักเก็บนะคะ รู้จักออม หรือบางคนอาจจะได้รับ ข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะ บุตรหลานบริวารที่อยู่ไกลๆอาจจะส่งเงินมาให้ หรือได้รับข่าวคราวเกี่ยวกับด้านการเรียนการศึกษานะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจนะคะ บางคนอา อาจจะเจอกันในขณะเดินทางก็ได้ หรือเจอกันในสายงานนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ หกไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครว่างงานตกงานนะคะ มีโอกาสได้งานนะคะ การงานมีใครที่ทำอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสเงินเดือนอัพขึ้นนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ The Fool นะคะ หกไม้เท้า The Fool นะคะ เรียกว่าการเดินทางแบบกระทันหัน บางคนอาจจะทำงานไปด้วย พักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เจ็ดดาบนะคะและเจ็ดดาบในช่วงนี้นะคะ นะบางคนนะคะอาจจะเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะนะเจ็ดดาบ The Fool นะคะ หมดไปกับการ เรียกว่าหมดไปกับกิเลสนะคะ บางคนเดินทาง ท่องเที่ยวนะคะ อยากได้นั่นอยากได้นี่นะคะนะตัดสินใจเร็วนะคะ เกี่ยวกับการใช้จ่ายนะคะ หมดหมดไปหาใหม่ได้นะคะ บางคนคิดแบบนี้ด้วยนะคะ แปดดาบนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับการโดนถูกติฉินนินทาการโดนใส่ร้ายการโดนว่าร้ายนะคะ ในช่วงนี้คนวันพุธนะคะ นะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังการเดินนะคะสะดุดหกล้มชนนู่นชนนี่ฟกช้ำดำเขียวนะคะ นะรวมทั้งปวดตามเนื้อตามตัวนะคะปวดกระดูกพวกนี้นะคะก็ได้ด้วยนะคะนะคนวันพุธนะคะระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบได้ด้วยนะคะนะนอกจากโดนถูกติฉินนินทานะยังมีการเรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบนะคะ ถ้าใครเข้ามา ให้ค้ำประกันโน่นนี่นั่นนะคะเราต้องหลีกเลี่ยงนะคะนะเพราะเราโดนอาจจะโดนโกงได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนโสดนะคะความรักของคนโสดในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะแต่คนที่เข้ามานะคะเราต้องดูดีๆนะคะเพราะว่าอาจจะมีเจ้าของหรือมีบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นนะคะเข้ามา ไม่มีความเขาเรียกว่ามีบางอย่างที่ไม่เปิดเผยเรียกว่าไม่จริงใจกับเราก็ได้ด้วยนะคะ นะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะในช่วงนี้นะคะอาจจะ ใครบางคนนะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินหรืออาจจะแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบคุยก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้ไหมมีได้นะคะเจ็ด เจ็ดดาบเดอะฟูลนะคะต้องเสียงเลขแปลกๆเลขเรียงเรียงพวกนี้นะคะนะมีโอกาสมีโชคมีลาภส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหกศูนย์เจ็ด แปดนะคะหกศูนย์เจ็ดแปดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสห้าเหรียญคนวันพฤหัสนะคะในช่วงนี้นะคะมีรายจ่ายรออยู่นะคะบางคนมีโอกาสใช้จ่าย ต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะหรือเรียกว่าใบบินใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าโน้นค่านี่นะคะรออยู่หน้าประตูเลยนะคะในช่วงนี้นะคะต้องรัดเข็มขัดนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินแต่ก็คุณก็มีเงินเข้ามาอยู่นะอาจจะเรียกว่าอะไร การเงินนะคะเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวก็ยังมีนะคะยังมีเม็ดเงินเข้ามานะคะยิ่งขยันยิ่งเม็ดยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับเราได้นะคะโดยเฉพาะงานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะงานทางด้านประเภท ใช้ความสามารถพวกนี้นะคะลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือของเรานะคะคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะแปดเหรียญนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถนะคะเรียกว่า สร้างเม็ดเงินได้ด้วยความสามารถนะคะหรือใครที่เล่นหุ้นนะคะในช่วงนี้ก็มีโอกาสได้เงินจากหุ้นได้ด้วยนะคะนะ The World นะคะไพ่แห่งความสุขความสมหวังนะคะ นะจะ ดวงของเราก็จะมีความโชคดีนะคะมีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ด้วยนะคะหรือใครที่กำลังทำวีซ่าเกี่ยวกับการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะการเงินที่เสียอาจจะเกี่ยวข้องกับส่วนตรงนี้ก็ได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำเกี่ยวกับวีซ่านะคะ นะด้านของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์นะคะโลกโซเชียลนะคะ หรืองานทางด้านประเภทสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะพวกนี้นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะโลกออนไลน์ก็เน้นได้สดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะณช่วงนี้คนวันพฤหัสช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะ หกเหรียญนะคะ ในช่วงนี้นะคะคนวันพฤหัสอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานหรืออาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมทางการเงินแต่อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะเป็นคนในเรียกว่าบุตรหลานบริวารคนที่เราเป็นเรารักเราเป็นห่วงก็ได้ด้วยนะคะ นะหรือเราเองก็มีโอกาสนะคะที่จะเรียกว่าจะมี หยิบยืมการเงินจากคนในครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะจากคุณภรรยาก็ได้คุณสามีก็ได้นะคะนะคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ แต่คนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะเรียกว่าจิตใจดีงามนะคะนะชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบอยากทำบุญนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะในช่วงนี้ระวังอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ นะอาจจะด้วยอากาศก็ได้หรือบางคนนะคะปวดหลังนะคะปวดข้อมือนะคะนะนิ้วล็อกพวกนี้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะก็ยังเป็นความรักที่ยัง ช่วยเหลือกันดีอยู่นะคะส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักพบคนถูกใจนะคะบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลหรือบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะส่วนโชคลาภนะคะมีโชคมีลาภได้นะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้า แปด หนึ่งหกนะคะ ห้าแปดหนึ่งหกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์นะคะ The Hierophant นะคะคนวันศุกร์นะคะในช่วงนี้นะคะจิตใจดีงามนะคะนะมีโอกาสอยากบางคนอยากไปวัดอยากไปทำบุญอยากไปปฏิบัติธรรมนะคะวันศุกร์นี่หมอกานต์นะคะหมอการวันศุกร์ก็กำลังจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ เรียกว่าอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานหรือว่าไป สวดมนต์นะคะขอพรบางคนอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้นะคะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ เจ็ดเหรียญนะคะด้านของการเงินนะคะเรียกว่ามีการคำนวณการเงินนะคะทำบัญชีนะคะรายรับรายจ่ายเป็นอย่างดีเรียก มีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะบางคนมองผลผลิตตัวเองนะคะกำลังเก็บอยากจะเก็บอยากจะออมนะคะ นะรู้จักคุณค่าของการเงินนะคะมากกว่าเขาเรียกว่าความความรอบคอบนะคะนะมีโอกาสที่จะเก็บ แล้วก็เป็นก้อนได้ในอนาคตนะคะหรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับบัญชีก็ได้นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะนะการงานมีความมั่นคงดีนะคะนะใครว่างานตกงานก็อาจจะมีโอกาสได้งานหรือการเริ่มต้นงานใหม่ทำธุรกิจใหม่ๆนะคะก็ได้ด้วยนะคะ เนี่ยการเดินทางนะคะหกดาบนะคะหมอกานต์กำลังจะกลับบ้านนะกับคนอื่นหมอการไม่ทราบนะมันจะตรงหรือเปล่าแต่กับหมอการตรงมากนะคะนะหกดาบก็กำลังจะเรียกว่าเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ หรือบางคนอาจจะไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะก็ได้ด้วยไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้นะคะในดวงในช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะนะใครที่กำลังรอคอยสิ่งใดอยู่นะคะมีหกดาบนะคะเรียกว่าการเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นไปตามกาลเวลานะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างจะพัฒนาไปในทางในทิศทางที่ดีนะคะ สุขภาพในช่วงนี้นะคะระวังเกี่ยวข้องกับ ภูมิแพ้นะคะแล้วก็ผื่นคันนะคะความรักนะคะของคนวันศุกร์นะคะคนที่มีคู่ครองยังเป็นความรักที่ ดีนะคะเป็นความรักที่ประคับประคองกันดีอยู่นะคะนะส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะจะโฟกัสเรื่อง อการทำบุญนะคะหรือว่าการงานนะคะการเงินซะมากกว่านะคะ ส่วนโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคให้ลาภส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลขห้าเจ็ดศูนย์หกนะคะห้าเจ็ดศูนย์หกนะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ สองเหรียญคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะด้านของการเงินนะคะค่อนข้างจะหมุนนะคะเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปหรือบางคนเรียกว่าค่อนข้างหมุนติ้วเลยนะคะนะมีโอกาสที่จะ หยิบยืมนะคะทางการเงินจากหนี้นอกระบบก็ได้ด้วยนะคะนะสองเหรียญห้าดาบนะคะหรืออาจจะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้ก็ได้ด้วยนะคะนั้นหนี้นอกระบบนะคะต้อง ในช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะให้ระวังเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าหัวหน้างานนะคะเราอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกไม่ถูกใจเขานะคะแต่คนวันเสาร์ค่อนข้างจะดื้อด้วยนะคะนะค่อนข้างจะดื้อหรือเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะไม่ค่อยจะฟังคนอื่นนะคะนะบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องเงียบบ้างนะคะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เก้าเหรียญนะคะนะการเงินนะคะจะได้รับ เรียกบางคนนะคะเรียกว่าหมุนเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะสองเหรียญเก้าเหรียญนะคะหมุนเงินก้อนใหญ่นะคะอาจจะได้รับ เงินก้อนใหญ่จากผู้หญิงผิวขาวบางนะคะตัวเล็กๆนะคะหรือบางคนนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะก็เรียกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามาอาจจะมีลูกค้าลักษณะ ขาวๆบางๆเข้ามานะคะก็ดูแลนะคะอาจจะเข้ามาสั่งออเดอร์นะคะกับเราก็ได้ด้วยนะคะส่วนใครบางคนนะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารการผ่อนนะคะบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ Temperance นะคะนะมีเงินเข้ามาแต่คุณก็ใช้เยอะนะคะนะได้มาก็ ก็ใช้เยอะนะคะ Temperance สองเหรียญนะคะเรียกว่าเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะการเดินทางนะคะในช่วงนี้ชีพจรลงเท้านะคะ นะงานทางด้านประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะนะจะพูดจะคุยจะติดต่อจะเจรจาอะไรกับใครนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่า จะประสบผลสำเร็จนะคะนะแต่ก็ต้องระวังอารมณ์นะคะนะห้าดาบ Temperance นะคะอารมณ์ร้อนนะคะกลับไปกลับมาขึ้นขึ้นลงลงนะคะให้ระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะนะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่เป็นโสดนะคะ นะบางอารมณ์คุณก็อยากอยู่คนเดียวนะคะบางอารมณ์ก็อยากมีคู่แต่สำหรับใครที่คุยคุยกันอยู่นะคะดูดูนะ มันเป็นความรักที่โดนขัดขวางหรือเปล่านะคะอาจจะโดนขัดขวางจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้นะคะให้ระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะ นะอารมณ์ร้อนนะคะนะห้าดาบ Temperance นะคะอารมณ์ผันผวนแปรปรวนนะคะกลับไปกลับมานะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ผู้หญิงผิวขาวบางนะคะจะให้ จะมีจะให้โชคให้ลาภได้นะคะถ้าเสี่ยงโชคก็ให้เสี่ยงกับผู้หญิงผิวขาวนะคะ ส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสองห้าเก้าสี่นะคะสองห้าเก้าสี่นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายนะคะต่อไปนะคะจะเป็นเลขมงคลนะคะประจำวันที่ ยี่สิบสี่นะคะเมษายนนะคะว่าเป็นเลขอะไรนะคะจับคู่กันให้ดีนะคะสับ สลับหน้าสลับหลังให้ดีโทษค่ะสลับหน้าสลับหลังให้ดีนะคะ แปลงเลขด้วยนะคะ นะแล้วแต่นะแล้วแต่ใครจะแปลงหรือไม่แปลงนะคะอันนี้มันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะคะ นี่เรามาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะประจำวันที่ ยี่สิบสี่นะคะเป็นเลขอะไรนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะรวยๆนะคะมีโชคมีลาภนะคะ เจ็ดนะคะ หนึ่ง สามนะคะเจ็ดหนึ่งสามนะคะทุกคนเจ็ดหนึ่งสามนะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ